ผัก สี่ ชนิดนี้กินแล้วตับสะอาดตับแข็งแรง เพื่อนๆครับรู้จักกลูตาไทโอนไหมครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยนะครับและยังสามารถนะครับป้องกันไม่ให้ตับเนี่ยเกิดการอักเสบหรือป้องกันไม่ให้เซลล์ตับเนี่ยถูกทำลายครับซึ่งผักสี่ชนิดนี้จะมีสารกลูตาไทโอนเนี่ยอยู่เยอะมากอันที่หนึ่งครับหัวหอมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระควอเซตินที่สูงครับและช่วยกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายก็จะช่วยทำให้ตับสะอาดตับแข็งแรงครับตัวที่สองครับบรอกโคลีครับมีสารที่ชื่อว่าซัลโฟราเฟนที่สามารถเพิ่มการผลิตกลูตาไทโอนตัวที่สามครับผักโขมครับเป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยในการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายให้มากขึ้นก็จะเป็นการบำรุงตับป้องกันตับไปในตัวครับอันที่สี่ครับเห็ดต่างๆครับเช่นเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะนะครับจะมีเบต้ากลูแคนนะครับจะมีสารที่ชื่อว่าเลนติแนนครับที่จะช่วยเพิ่มการผลิตสังเคราะห์กลูตาไทโอนในร่างกายให้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตับก็จะแข็งแรงขึ้นเช่นกันครับ